ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์จัดโครงการรับฟังเสียงประชาชนทุกภาคส่วนเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาและตัดสินใจประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเสวนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งนโยบายและทิศทางที่ประชาชนต้องการโดยมีนายสุรพงษ์ทิพย์โอสถผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นายสุรเดชข้อดีผู้สื่อข่าวอาวุโสดำเนินรายการโดยนายสมบัติชัยรัตน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งสสที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพลตำรวจตรีมนตรีจรัญพงศ์ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายยุทธนาเกียรติดำเนินงามนายกสมาคมนักข่าวจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคอีสานตอนบนพร้อมด้วยสื่อมวลชนสถานีวิทยุหลักสถานีวิทยุชุมชนผู้ดูแลหอกระจายข่าวอปมชร่วมแสดงความคิดเห็นนายสมบัติชัยรัตน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเป็นเวทีขยายประเด็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งรับฟังความคิดเห็นจากเครือข่ายประชาสัมพันธ์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์เพื่อนำไปขยายผลสู่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์กับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาฬสินธุ์วางแผนการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งตลอดจนเป็นการป้องกันการกระทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งซึ่งเวทีเสวนาได้รับความคิดเห็นที่หลากหลายที่อยากจะให้เน้นรณรงค์ให้ประชาชนเข้าใจนโยบายของพรรคการเมืองโดยมีการสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจง่ายการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนให้ประชาชนออกมาเลือกตั้ง